กราบสวัสดีเนาะพี่น้องทุกๆคน สำหรับคลิปนี้เนาะบโดพาทุกคนมาชมบรรยากาศบ้านนาเนาะ อยู่ที่บ้านท่าชะโน นครไกรสรพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขต นี่จะเป็นทุ่งนาเนาะ กำลังออกฮวงเขางามๆเลยนี่ เดี๋ยวบโดจะพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศเนาะ นี่จะเป็นสวนเนาะสวนเพิ่นจะปลูกอยู่ ปลูกอ่าบักถั่วฝักยาวเนาะกับอานาสาลีเนาะ ฟากนี้ก็จะเป็น เลี้ยงห่านแล้วก็เป็ดเนาะคอกเป็ดนี่ จะเป็นคอกเป็ดเพิ่น สำหรับคลิปนี้เนาะบ่โดลงมาลงมาเวียกเนาะ จะถ่ายให้พี่น้องสั้นๆเนาะเห็นบรรยากาศ บรรยากาศบ้านไร่บ้านนาเนาะสำหรับพี่น้องคนใดเนาะที่เข้ามาก็ ฝากกดติดตามบ่โดแหน่เด้อ นี่ก็จะเป็น ภาคส่วนหนองเนาะ หนองกะกะบ่กว้างเนาะแต่ว่าค่อนข้างยาวเติบยาวเติบเนาะ นี่ พุ่นแม่นทุ่งนา นี่ ตัวนี้ที่ที่พี่น้องเห็นอยู่เนาะที่ว่าเป็นหญ้าเขียวๆเขียวๆนี่จะเป็นหญ้าหวานเนาะ หญ้าหวานที่ว่าเพิ่นใช้ปลูกเพื่อให้งัวเนาะเลี้ยงงัวเลี้ยงแบ้เนาะ แล้วก็จะเป็นเฮือนห่มเนาะ อยู่ทางหลังนี่เพิ่นจะเลี้ยงงัว แต่ว่าบ่โดจะบ่ได้พาทุกคนไปเบิ่งเนาะ นี่เดี๋ยวบรรยากาศอ้อมๆเนาะ